สวัสดีค่ะ ออนกับต้นไผ่เองค่ะไผ่ไผ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะวันนี้นะคะสงสัยไหมคะว่าต้นไผ่กำลังดื่มอะไรอยู่อะค่ะ จริงๆแล้วต้นไผ่กำลังดื่มนมแอลมอนด์นะคะ ซึ่งออนเนี่ยจะปั่นนมแอลมอนด์ให้ต้นไผ่ดื่มนะคะ เป็นประจำค่ะ เพราะว่าแอลมอนด์เนี่ยค่ะมีประโยชน์มากๆ มีวิตามินอ ีสูงนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง ยังไงเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแอลมอนด์นะคะ ที่ออนแช่น้ำมาแล้ว แปด ชั่วโมง มีน้ำต้มสุก สี่ ถ้วยนะคะ มีน้ำผึ้ง สองถึงสาม ช้อนชา มีคอนเฟลก แล้วก็มีพวกสตรอเบอรี่อบแห้ง แล้วก็ผลไม้ต่างๆอะค่ะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ออนก็จะเอาแอลมอนด์เนี่ยค่ะ ที่แช่น้ำมาแล้ว แปด ชั่วโมง นำมาใส่เครื่องปั่นแยกกาก พร้อมกับการเทน้ำอุ่นที่ต้มสุกเนี่ยค่ะ สลับกันไป สลับกับการใส่แอลมอนด์ไปเรื่อยๆ ออนก็จะได้นมแอลมอนด์ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถดื่มนมแอลมอนด์ได้ในเด็กที่แพ้นมวัวนะคะ เพราะจริงๆเด็กที่แพ้นมวัวเนี่ยก็สามารถที่จะทานเป็นนมถั่วเหลือง นมแอลมอนด์เพื่อทดแทนกันได้นะคะ แล้วออนก็จะเอานมแอลมอนด์ที่ได้เนี่ยค่ะ ไปต้มเพื่อที่จะทำให้เดือด หลังจากนั้นออนก็เอามาทิ้งให้เย็นนะคะ แอลมอนด์เนี่ยค่ะ เวลาที่เราทำนมแล้วอ่ะ มันก็จะมีกากออกมาแบบนี้นะคะ ออนก็จะเก็บเอาไว้ทำคุกกี้ ซึ่งออนจะสอนเป็นวิดีโอถัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกากของแอลมอนด์ ซึ่งเรามาทำคุกกี้ได้ก็จะไม่เสียประโยชน์ไปนะคะ แล้วก็ นมแอลมอนด์เนี่ยค่ะ สามารถทานสดๆได้ หรือว่าออนจะทานกับซีเรียลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซีเรียล หรือว่าจะเป็น วีบิกซ์ วีบิกซ์ เนี่ย ต้นไผ่ชอบมาก ทานกับนมอุ่นๆนะคะ ให้เขาทาน เขาทานแทนข้าวได้เลยนะคะ แล้วก็หรือจะเป็น เป็นซีเรียลบาร์แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลือกเลย ถ้ายังไงขอทำให้ต้นไผ่ก่อนเลยเป็น วีบิกซ์ นะคะ ก็หัก วีบิกซ์ เป็นชิ้นๆ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ เทนมแอลมอนด์ใส่ ก็จะได้เป็น วีบิกซ์ นมแอลมอนด์ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นซีเรียล ออนก็จะตกแต่งด้วยผลไม้แห้งนิดหน่อยค่ะ เพื่อความอร่อย แล้วก็ออนจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง จริงๆแล้วน้ำผึ้งเนี่ยคุณประโยชน์มันดีกว่าน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ ใส่ไม่เยอะมากค่ะ แล้วก็เทนมแอลมอนด์นะคะ เป็นเมนูที่สอง ค่ะ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นซีเรียลบาร์นะคะ ซึ่งออนก็จะเอาเป็นใส่ในถ้วยนี้แล้วกัน ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วออนก็จะเติมผลไม้แห้งนิดหน่อย แล้วก็เทนมแอลมอนด์ใส่นะคะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ออนก็จะได้ นมแอลมอนด์ สามแบบนะคะ ถ้ายังไงออนขอตัวไปป้อนต้นไผ่ก่อนนะคะ ต้นไผ่รอนมแอลมอนด์มานานมากแล้วค่ะวันนี้ อย่าลืมนะคะ พบกับออนได้ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บ๊ายบาย ต้นไผ่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย kiss kiss <laughs> ยิ้มหวานยังไงลูก